สวัสดีค่ะเพื่อนๆครูเกษตร Channel วันนี้นะคะวันนี้ครูทับทิมมีนี่ค่ะ ครูทับทิมเพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเลยนะคะเพื่อนเขาคืออะไรคะเขาคือจดหมายจาก YouTube นะคะหรือว่ารหัส Pin นะคะคนที่จะได้รับรหัส Pin นี้นะคะก็คือจะต้องผ่านกฎของ YouTube ใช่ไหมคะเพื่อน ซึ่งมีอยู่สองข้อใช่ไหมคะก็คือข้อแรกก็คือว่า จะต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะข้อที่สองก็คือนะคะ จะต้องมีชั่วโมงในการเข้าชม ช่องของเรานี่ประมาณ สี่พัน ชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงนะคะในเวลาหนึ่งปีนะคะคลิปก่อนหน้านะคะครูทับทิมนะคะก็ได้ มาขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ตอนนั้นนะคะจำได้ว่ามีผู้ติดตามครูทับทิมเนี่ย หนึ่งพัน คน ครบ หนึ่งพัน คนนะคะก็อยู่ที่ประมาณ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดนะคะประมาณ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดนะคะก็มาบอกเล่าถึงประสบการณ์ว่า ครูทับทิมมีความตั้งใจอะไรยังไงในการทำคลิปแล้วก็มีวิธีการยังไงในการทำคลิปนะคะเพื่อนๆก็กลับไปดูได้นะคะใน อี พี นั้นนะคะส่วนใน อี พี นี้นะคะก็คือพูดถึงนะคะ อ่าตัวนี้นะคะรหัส Pin นะคะเราได้มายังไงนะคะแล้วก็ ความยากง่ายหรือวิธีการ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์จากของครูทับทิมเองนะคะเพื่อน เป็นประสบการณ์ของคนที่ เรียนเพื่อนๆตามตรงว่าครูทับทิมไม่ได้มีความรู้ในด้านนี้เลยนะคะก็คือเรา เราครูภาครักจำในเรื่องของการทำช่องเนาะอพอมาถึงขั้นตอนของการ สร้างรายได้ได้เนี่ยครูทับทิมก็ศึกษาจากเพื่อนๆในช่อง YouTube เหมือนกันนะคะเพื่อนแล้วก็ทำมาทำมานะคะ คลิปนี้นะคะจะทำขึ้น อันดับแรกเลยนะคะก็คือ เพื่อเป็นการขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ คลิปที่หนึ่งร้อยแปดได้ขอบคุณเพื่อนๆไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการขอบคุณเพื่อนๆนะคะว่า ที่มาของการได้รหัส Pin ก็คือก็เกิดจากการ เข้ามากดชมนะคะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ครูทับทิมนะคะจนถึงวันนี้นะคะจนถึงได้รหัส Pin นะคะ รหัส Pin ก็คือเป็นรหัสหกหลักน้องเพื่อนที่เราจะเข้าไปกรอกนะคะเพื่อที่จะ เปิดเป็นสร้างรายได้อะไรต่อไปของ YouTube นะคะวันนี้ก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์ว่าครูทิมทำยังไงบ้างนะคะเพื่อนเจอปัญหาอะไรยังไงนะคะครูทิมเชื่อว่าเพื่อนหลายคนก็อาจจะเจอปัญหานะคะเท่าที่ครูทิมดู ในช่อง YouTube เพื่อนต่างๆนะคะก็เจอปัญหาเรื่องของการรหัส Pin เนาะสำหรับช่องใหม่ๆนะคะก็ สำหรับครูทับทิมนะคะ อ่ามีคนติดตามแล้วก็ครบตามที่อ่า YouTube กำหนดเนี่ยนะคะประมาณประมาณ อ่าประมาณสิบหก สิบหกพฤษภาคมนะคะเพื่อนจำได้ว่าตอนนั้นก็คือว่าเราครบ หนึ่งพัน คนแล้วก็ อ่า เราสามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะพอเราสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะคะก็ครูทีมก็ทำตามขั้นตอนที่เขา ให้มานะคะก็คือเราเข้าไปใน Google AdSense แล้วก็ ดำเนินการตามขั้นตอนนะคะแล้วก็เปิดสร้างรายได้ ขึ้นมานะคะ คือคือการเปิดสร้างรายได้เนี่ยถ้าเราได้สิบอ่าสิบเหรียญใช่ไหมเพื่อนเราก็จะได้รับรหัส Pin เนาะอ่าก็ดำเนินการมาเรื่อยเพื่อนตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภานะคะครูทีมก็เปิดสร้างรายได้มาเรื่อยก็มีรายได้ อ่ากลางเดือนพฤษภาเป็นต้นมานะคะมิถุนากรกฎาสิงหาเนาะเพราะว่ามันเราเราเรานับพฤษภาแค่กลางเดือนนะคะก็พอเพื่อนๆพอประมาณกลางเดือนสิงหา อ่า คืออย่างที่บอกไปก่อนหน้านะคะว่าเราเราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายในเรื่องนี้เนาะ ก็คือแค่ว่าเราเข้าไปกดตามนั้นแล้วก็เปิดสร้างรายได้แล้วก็รอรหัส Pin อะไรอย่างนี้นะคะปรากฏว่าเพื่อน ประมาณกลางเดือนสิงหามันก็คือสามเดือนอันเพื่อน อ่า ครูทีมคิดว่าเราเราทำไปแล้วเนาะเราก็แค่รอรหัส Pin อะไรอย่างนี้นะคะปรากฏว่าประมาณได้สามเดือนนะคะคือประมาณสิบหกสิงหาเนี่ย อ่าประมาณสามคลิปนะครูทีมก็เริ่มสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันถูกปิดสร้างรายได้เพื่อน ก็ค้างอยู่ตรงนั้นเลยเช่นค้างอยู่ที่กี่บาทก็ก็ถึงตรงนั้นเลยถึงวันที่สิบหกก็ไม่มีการเปิดสร้างรายได้แล้วก็ คลิปอีกสามคลิปต่อมานะคะคุณทัพทีมสังเกต ก็คือไม่มีการเปิดสร้างรายได้พอเข้าไปดูคือเราถูกปิด การสร้างรายได้ นะคะ เขาก็มีเมลมานะคะบอกว่าเราจะต้องไปยืนยันรหัส ยืนยันตัวตน ใน Google AdSense อีกรอบหนึ่ง ในในคราวนี้นะคะครูทิมก็เลย ใช้วิธีการ ใช้วิธีการยืนยันตัวตนโดยการใช้บัตรประชาชนนะคะใช้บัตรประชาชนแล้วก็แก้โน่นนี่นั่นนะคะอัปโหลดลงไปนะคะก็ สักประมาณสามวันเพื่อนประมาณ สามสี่ วันนะคะเขาก็ อนุญาตให้เราเปิดสร้างรายได้ได้นะคะแล้วก็ประมาณ วันต่อมานะเพื่อนเขาเขาก็บอกว่า ให้เรายืนยันเพื่อที่จะรับรหัส Pin นะครูพิมพ์เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าที่อยู่ก็เป็นภาษาไทยนะคะเพื่อนเขาเขาก็ส่งมาถึงนะคะ หลังจากนั้นก็ ประมาณ สิบประมาณเกือบ สิบกว่าวันนะเพื่อนประมาณสิบกว่าวันเขาประมาณวันที่หนึ่งกันยาคุณทิมจำได้เขาก็บอกว่า เข้าไปยืนยัน ตัวตนเพื่อที่จะรับรหัส Pin จริงๆนะอะไรตอนนี้นะตอนนี้ก็มาเขาก็มาอีกเขาก็มีเมลมาอีกนะคะคุณทิมก็ยืนยันไปนะคะยืนยันไปก็ปร, ปรากฏว่านะคะอ่า ตัวนี้นะคะเพื่อนก็มาประมาณวันที่เมื่อวานน่ะวันที่สิบ สิบเก้าเพื่อนๆคุณทิมได้รับจดหมายเลยคือก็ถือว่าได้เร็วนะเพื่อนสองอาทิตย์ ก็คิดว่านะคะเพื่อนหลายคนเนี่ย ที่เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะเหมือนครูทับทิมเนี่ยนะคะที่ไม่มีมีความรู้อะไรเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการ ระบบหน้าบ้านหลังบ้านอะไรพวกนี้นะคะ น่าจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆนะคะว่า เราต้องเช็คเมลแล้วก็เรียนรู้กับเพื่อนๆไปด้วยอย่างเช่นบางท่านก็จะมาเรียนรู้กับครูทีมเนี่ยแหละว่าพอเกิดปัญหาตรงเนี้ยเราต้องทำยังไงนะคะซึ่งครูทีมคิดว่าเพื่อนๆเจอปัญหาแน่ๆนะคะ สุดท้ายนี้นะคะเพื่อนก็ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่หนึ่งแหละดีใจเพื่อนดีใจแล้วก็ขอบคุณ ทุกท่านที่ให้กำลังใจจนมีวันนี้นะคะ มาถึงวันนี้นะคะจากที่เราเปิดสร้างรายได้นะคะเพื่อนมาถึงวันนี้เนี่ยสี่เดือนเต็มได้รับรหัส Pin นะวันนี้นะคะวันที่นั่งได้รับรหัส Pin นะคะเพื่อนหนึ่งปีสี่เดือนนะคะ จากคนที่ไม่มีชื่อเสียงอะไรนะคะจำนวนคลิปก็เยอะพอสมควรร้อยกว่าคลิปนะคะก็คือพยายามอัพตลอดอัพตลอดเนี่ยนะคะก็ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะคะใน สองพันห้าร้อย คนนะคะอยากทำคลิปขอบคุณนะคะเป็นความทรงจำดีๆว่า เราไม่มีวันนี้หรอกนะคะถ้าเราไม่ได้รับกำลังใจจากเพื่อนๆหลายท่านที่เข้ามากดไลค์กดติดตามหลายท่านก็เข้ามาดูเพื่อชมคลิปดีๆนะคะ ข้อคิดดีๆหรือสไตล์การทำเกษตรของคนทำงานอย่างครูทับทิมนะคะที่ ใช้เวลาว่างในการทำเกษตรนะคะก็เข้ามารับชมนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะจนจบนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะ